มาอย่างดีครับ
ช่างมันเถอะ ได้ใครอยู่คนเดียวไหมครับตอนนี้ฮะ
อะ
จริงเหรอ
อะไรนะ
อ่ะก็ใครที่อยู่คนเดียวแล้วก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยขอให้ไม่เหงาแล้วกันนะครับขอให้เจอ
ครับผม
ได้ครับผม
คนที่ใช่คนที่
อืม
เกิดมาเพื่อเราจริงๆแล้วกันนะฮะปีใหม่ปีนี้ใคร
นั่นแหละ
หนึ่งหนึ่งในพันล้านของพวกเรา
ที่ใคร เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ต้องรออีกรอบเหรอ
ใช้ได้ไหมครับ
คือ คือคือฮาร์ดนี่เป็นตัวที่ตัดสคริปต์หมดทุกอย่าง ครับผม อ่ะ
ครับ
เซ็นเซ็นเซ็นเข้าเลยครับ
ก็นั่นแหละครับก็ปีใหม่แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำในปีใหม่นะเพราะว่าสิ่งที่เราไม่ได้ทำในปีที่ปีนี้เนี่ยรีบไปทำอีกปีหนึ่ง
อย่าทำอย่างเซนนะครับเซนชอบขโมยของอย่าอย่าไป
ขโมยของอะไรไม่ได้ขโมย โอ้นี่จะดึงข้อดีๆก็กลับมาแล้วนะ
โอเค
โอเคก็ได้เลยครับอยากทำอะไรอยากเล่นอะไรอยากจะเจอใครอยากจะไปหาดาวบนฟ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนทำแล้วกันครับผมเล่นของสูงครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงว่า
Yeah.
รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
ขอเสียงชาวร็อกหน่อยเร็ว
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน แต่ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป แต่เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ไม่เพียงแต่กายสักเพียงไหนก็ดี ก็ปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ไปต่างก็ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มยอมเสียใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่จริง แต่คำว่ารักสั่งให้ฉันต้องตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน